สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ ที่เก่าแต่อาจจะไม่ใช่เวลาเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้อบอุ่นใจมากๆเลย ได้ไปเที่ยวบ้านคุณย่านพมาศเป็นบ้านใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไปบ้านของพี่มนทามานะคะ อบอุ่นเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้รับการต้อนรับจากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะคะ อบอุ่นใจทุกครั้งที่แวะเวียนไป แล้วก็กลับมาไม่เคยได้กลับมามือเปล่านะคะ ก็จะมีพี่ๆน้องๆเพิ่มยอดซับให้ มีคนเข้ามาติดตามให้ทุกวันนะคะ คือไม่เคยได้กลับมามือเปล่าเลยจริงๆ ซาบซึ้งใจมากๆเลย ขอบพระคุณจริงๆค่ะ คืออบอุ่น บ้านนี้อบอุ่นจริงๆค่ะนะคะ การพูดก็เอ่อไม่เคยมีสคริปต์ค่ะ คือนึกอะไรก็พูดอย่างนั้นนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็จะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆนะคะว่าการที่เราจะกู้เงินกับสถาบันการเงินเนี่ย อายุเท่าไหร่จึงจะกู้ได้นะคะ คืออย่างนี้ มีหนี้เมื่อพร้อมกันแล้วกันเนาะ อายุก็ควรจะบรรลุนิติภาวะนะคะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี บางท่านเนี่ยอาจจะทำงานตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า ถามว่ากู้ได้ไหม กู้ได้ แต่น้อยค่ะ ที่ธนาคารจะอนุมัติให้นะคะ หนึ่ง ด้วยว่าหน้าที่การงานอาจจะยังไม่มั่นคงพอนะคะ หากอายุยังน้อยอยู่ วุฒิภาวะยังมีไม่มาก การใช้เงิน วัตถุประสงค์ในการใช้เงิน อาจที่จะเอ่อไม่ได้มีจุดมุ่งหมาย เพื่อในสิ่งที่จำเป็นเท่าที่ควร ทางธนาคารก็เหมือนว่าลดความเสี่ยง ลดภาระหนี้ในครัวเรือน อย่างนั้นเองนะคะ ก็คือโดยถัวเฉลี่ยแล้ว อายุก็ควรจะ ยี่สิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ เป็นหนี้เมื่อพร้อมนะคะ ไม่จำเป็นก็อย่าเป็นหนี้นะ ค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ติดตามกันใหม่ เวลาเราไปธนาคารจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง อายุเท่าไหร่ อายุงานเท่าไหร่ ค่ะ อาชีพรปภ อาชีพแม่บ้าน อาชีพทั่วๆไปสามารถกู้ธนาคารได้ไหม เกษตรกร กู้ธนาคารได้ไหม ค่ะ เราก็จะค่อยๆให้ความรู้กันเนาะ วันละเล็กวันละน้อย ไม่ใช่ผู้รู้นะคะ เพียงแต่ว่าใช้จากประสบการณ์ในการทำงาน ไม่ใช่นักวิชาการเนาะ เอาวันละเล็กละน้อย การพูดอาจจะยังไม่เก่ง พูดแบบไม่มีสคริปต์ประสบการณ์ยังไงก็พูดไปแบบนั้นนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณทุกยอดซับ ทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาชมมาเยี่ยมบ้านหลังน้อยหลังนี้นะคะกราบขอบพระคุณจากหัวใจเลยอบอุ่นใจซาบซึ้งใจมากๆ ขอบพระคุณ ทีมประแจทุกท่านนะคะที่ ฝากห้องให้ นะคะ ขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะ เอ่ยชื่อไม่หวาดไม่ไหวนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ หลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ